โรคกลัวตายหรือ Panic Disorder รักษาไม่หายจริงหรือ ต้องกินยาจิตเภทอันแสนแพงตลอดชีวิตจริงหรือ ตั้งแต่ปี 2007 หรือประมาณ 15 ปีที่แล้วนะคะ ดิฉันป่วยเป็นอะไรก็ไม่รู้ หมอทุกแผนกในหลายโรงพยาบาลหาสาเหตุไม่เจอ จนข้อสรุปมาตกที่แผนกจิตเวชกับข้อสรุปที่ว่าเป็น Panic Disorder หรือโรคกลัวตาย เครียดหลบในต้องกินยาควบคุมเคมีในสมองให้มัน balance ดิฉันรักษาและดูแลตัวเองยังไง ตามมาฟังกันในคลิปนี้เลยนะคะ สวัสดีคุณผู้ฟังกันอีกครั้งนะคะ กับดิฉันดรสนันพิมพ์คล้ายจินดาวริศกับ PoVLife ไลฟ์สไตล์ของคน POV น้อยแต่มาก less is more เรื่องที่จะเล่าในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของตัวเองและเป็น case study ของตัวเองที่ถูกวินิจฉัยว่าป่วยเป็น Panic Disorder หรือโรคกลัวตาย และต้องรักษาด้วยตัวยาปรับเคมีในสมองเพื่อให้มันสมดุลหรือ balance หลังจากที่มีอาการไม่ปกติทางร่างกายหลายอย่าง อย่างเช่น ความดันต่ำหัวใจเต้นเร็ว รัว นอนไม่หลับประจำเดือนมามากกว่าปกติจนอ่อนเพลียหมดแรงลุกไม่ขึ้น กลัวไม่กล้าอยู่คนเดียวร่วมกับอาการกรดไหลย้อนด้วย ฟังดูต้องรับประทานยาเยอะแยะมากมายหลายอย่างเลยเนาะ การวินิจฉัยของแพทย์นะคะ ดิฉันไม่ขอก้าวล่วง เพราะดิฉันไม่ใช่แพทย์ หมอว่ายังไงก็ต้องว่าตามนั้นนะคะ เพราะหมอวินิจฉัยโรคจากอาการที่เราแถลงและก็จากผลการวิเคราะห์ทางเคมี จากอาการที่ดิฉันกล่าวไปข้างต้นนะ ดิฉันถูกส่งพบหมอทุกแผนกของหลายโรงพยาบาลที่ไป เพราะเราเองก็ต้องการ second third opinion เยอะแยะมากมายไปหมดนะคะ ช่วงนั้นเมื่อ 15 ปีที่แล้วนะ ดิฉันค้นคว้าเยอะศึกษาเยอะอ่านเยอะ เพราะเอาจริงๆนะ เรากลัวป่วยอะ แล้วเราก็กลัวตายจริงๆนั่นแหละ เพราะอะไร เพราะลูกเรายังเล็กมากนะคะ ที่สำคัญเราก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่หาเงินเลี้ยงครอบครัวคนเดียวด้วยนะ การค้นคว้าในตอนนั้นนะคะ ทำให้ไปเจอคำคำหนึ่งอะนะคะ คำคำนั้นมีคนเขียนเอาไว้ว่า โรคบางโรคอะหมอให้มา คำคำนี้มันทำให้เราจะต้องค้นต่อไปอีกเรื่อยๆอะ เพื่อจะได้ควบคุมอาการที่มันเกิดขึ้นกับร่างกายของตัวเราเองได้ ช่วงนั้นนะคะ ดิฉันต้องทำงานแล้วก็เดินทางในต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่ สิ่งที่กลัวก็คือกลัวมีอาการในต่างประเทศ และอาการที่น่ากังวลที่สุดก็คือหัวใจเนี่ยมันชอบมาเต้นเร็วรัว ผิดจังหวะในช่วงกลางดึก และความกลัวกลางดึกเนี่ยยิ่งกลัวมันยิ่งทำให้หัวใจเราเนี่ยมันปั๊มหนักมากขึ้น จนบางทีเราปั๊มจนบางทีเราไม่รู้สึกตัวเลยนะคะ ยาที่หมอให้มาตัวหนึ่งนะคะ ก็คือยาคลายเครียด ช่วยให้ผ่อนคลายแล้วก็ช่วยให้หลับสบาย คนที่ถูกวินิจฉัยแบบเดียวกับดิฉันที่เรียกว่าเป็น Panic Disorder หรือโรคกลัวตายก็คงจะเข้าใจว่าดิฉันกำลังพูดถึงอาการอะไรและกำลังพูดถึงยาตัวไหนประมาณไหนนะคะปกตินะคะ พื้นฐานเป็นคนที่ร่างกายค่อนข้างแข็งแรงมากเนาะแต่ปัญหาหนึ่งที่ต้องยอมรับก็คือ วินัยในการกินการนอนมันไม่ค่อยเป็นระบบระเบียบนะคะ เป็นคนที่ใช้ร่างกายเปลือง เพราะตัวเองเป็นคนที่เคยบ้างานมากและลักษณะงานยังเป็นลักษณะงานที่กดดันมาก เป็นงานที่ต้องเน้น result เน้นผลลัพธ์นะคะ ที่สำคัญพื้นฐานเลยตั้งแต่เกิดจนถึงช่วงที่ป่วยเป็นคนที่เอาจริงเอาจังกับชีวิตจนเกินไปนะคะ คุณหมอในหลายโรงพยาบาลนะคะ บอกให้ดิฉันเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ดิฉันก็พยายามทำตามที่คุณหมอบอกนะคะ ส่วนทางพ่อแม่ของเรานะที่เป็นคนต่างจังหวัดนะ เวลาที่คนต่างจังหวัดเขาเห็นเรามีอาการอะไรแปลกๆ ทุกอย่างมันจะถูกสรุปลงไปที่อะไรรู้ไหมคะ เจ้าที่เจ้าทางผีสางเทวดาอะไรก็ว่าไป อันนี้ดิฉันก็ไม่ขอลบหลู่แล้วก็ไม่ขอก้าวล่วงเช่นกันนะคะ เพราะอะไรก็ตามนะคะที่พ่อแม่พี่น้องญาติเพื่อนฝูงเขาทำให้เราเนี่ยต่อให้มันจะเป็นเรื่องอะไรที่มันเป็นแนวความเชื่อบางเรื่องมันออกจะแนวงมงายก็ตาม แต่มันก็ล้วนเกิดมาจากความรักและความห่วงใยที่พวกเขาเหล่านั้นมอบให้เรานะคะ หน้าที่เราก็คือรับเอาไว้ในความรักและความห่วงใยนั้นนะ มาถึงสิ่งที่ดิฉันทำ เพื่อดูแลตัวเองใน 15 ปีที่แล้ว ตามที่บอกนะดิฉันเป็นคนเกลียดการกินยา แต่บางทีมันก็ต้องกินนะคะ การศึกษาค้นคว้าของเราอ่านเยอะๆ หาเยอะๆเนี่ย มันทำให้เราเข้าไปเห็นนะในกระทู้หลายๆกระทู้เนี่ย หรือกระทั่งเป็นคำที่บอกเล่าเองก็ตามนะคะ เขาบอกว่ายาพวกนี้กินแล้วต้องกินไปตลอดชีพเนาะ ก็ไม่รู้ว่าใครบัญญัติขึ้นมานะคะ มันเลยทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่ามียาอยู่ในมืออยู่กับตัวเนี่ย มันกลายเป็นภาระเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่ง คือมันต้องพกยาแล้วมันก็ต้องตั้งเวลาในการกินนู่นนั่นนี่ และยาที่พูดถึงเนี่ยก็คือยาจิตเภทนั่นแหละค่ะ คุณผู้ฟังนึกภาพนะคะ บ้านเรานะมันไม่เหมือนเมืองนอกนะ บางทีคำว่าจิตเภทจิตเวชป่วยทางจิตทางใจ มันจะถูกตีความไปแนวแบบเฮ้ยเราบ้าหรือเปล่าเราศรีธัญญาหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าบางทีสมัยก่อน15ปีที่แล้วคนเขาไม่ได้เข้าใจเราอะไอ้ยาพวกนี้เรากินเราก็บอกใครไม่ได้ว่าเรากินอะไรอย่างนี้นะคะในขณะที่เมืองนอกนะเขาเห็นมันเป็นเรื่องปกติเขาอยู่กับการบำบัดเยียวยาอยู่กับยาจิตเภทมาตั้งแต่เกิดอะแต่สำหรับคนไทยมันยังเป็นเรื่องน่าอายนะคะแต่ทุกวันนี้ก็ดีขึ้นนะคะเห็นว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่ ยอมรับได้แล้วก็เปิดเผยพูดถึงกันได้มากขึ้นนะคะ สิ่งที่ฉันทำเพื่อการดูแลตัวเองนะคะ มีทั้งเล่นโยคะร้อนเดินจ็อกกิ้งทุกเช้าทุกเย็น ต้องบอกว่าทุกเช้าทุกเย็นนะคะ สวดมนต์สวดแปลนั่งสมาธิกรวดน้ำ อ่านหนังสือธรรมะวิปัสสนา ทำทุกเช้า ทำทุกเย็น ทำทุกครั้งเมื่อว่าง ทำบุญทำทานเมื่อว่างจากงาน การฝึกหายใจ การควบคุมสตินะคะ มันช่วยได้ระดับหนึ่งนะคะ แต่ไม่ได้ทั้งหมด จากนั้นนะคะ ดิฉันหันมาศึกษาเรื่องของการบำบัดเยียวยา แล้วก็ไปเจอศาสตร์ของ NLP ศาสตร์ของการสะกดจิต การใช้ sublimation ของเมืองนอกที่ซื้อผ่านแอป ศึกษาศาสตร์จิตวิทยาศาสตร์ซาเทียที่เป็นแนวบำบัดเยียวยา พวกแพทย์ทางเลือกสมุนไพรนวดบำบัดรักษาดีท็อก คือพูดง่ายๆนะ เอาทุกอย่าง เอาทุกศาสตร์ที่ไม่ใช่ยา แล้วก็ทำมาเรื่อยๆ เสียเงินรักษาตัวเองมาเรื่อยๆนะคะ กับหลายๆอย่าง แล้วผลลัพธ์มันก็คือได้ผลทางใจบ้าง ได้ผลทางกายบ้าง ชอบบ้าง ไม่ชอบบ้าง บางวิธีนะคะ จนสุดท้ายนะดิฉันทิ้งยาหมอไปหลังจากที่ทานมาปีที่2 เพราะอันนี้ต้องยอมรับอีกว่าเป็นคนที่ขาดวินัยแล้วก็เลื่อนรับยา เลื่อนนัดหมอ ไม่มาพบหมอบ่อย สาเหตุหนึ่งเกิดจากการทำงาน แล้วก็การเดินทางในต่างประเทศ ซึ่งตารางมันก็ไม่ค่อยตรงกัน หลังจากได้ลองดูแลตัวเองมาหลายๆวิธีตามที่กล่าวไปแล้ว อาการก็ดีขึ้นระดับหนึ่งนะคะ แต่ช่วงหลังมันมากำเริบอีกช่วงประมาณราวปี 2010 ที่ชีวิตเรามันรู้สึกมันถึงจุดหนึ่งที่มันเต็มที่แล้วจะเรียกได้ว่ามันเป็น midlife crisis หรือมันเป็นช่วงที่ชีวิตเรามีปัญหาก็ได้นะคะ ทำให้เราตัดสินใจเดินกลับไปหาหมออีกครั้งหนึ่ง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ คุณหมอไม่ค่อยอยากคุยด้วย แล้วก็ถูกปฏิเสธ เพราะไม่มีวินัยในการทานยา แล้วก็พบแพทย์ตามนัด และหลังจากนั้นก็ไม่ได้ไปหาคุณหมอท่านนั้นอีกเลยนะคะ จากนั้นจึงหาวิธีการดูแลตัวเองใหม่อีกครั้งหนึ่ง และเข้าไปศึกษาค้นคว้าในเรื่องของการเยียวยาชีวิตและจิตใจ และไปเจอที่สถาบัน Psychology of Vision และได้ทำการศึกษาเรื่องของกลไกชีวิตจิตใจตลอดมาตั้งแต่ปี 2011 จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ การบำบัดเยียวยาศึกษาเรื่องชีวิต เรื่องใจ จนเราลืมไปเลยว่าป่วย ลืมการกินยาลืมการพบแพทย์ คือการบำบัดเยียวยาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่นั้นมาเนี่ย มันทำให้อาการที่เราเป็นน่ะ มันหายไปโดยที่เราไม่รู้ตัว เราเองก็ไม่ได้โฟกัสกับอาการป่วยนั้นเลย หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเราไปเจออะไรที่เรารู้สึกว้าวตื่นเต้นจนเรา เร่งเข้าไปโฟกัสแล้วก็ศึกษามันนะคะ ตอนนั้นนะการเยียวยาของ POV ไม่ได้มีในเมืองไทยนะคะ ดิฉันต้องบินไปเข้าร่วมเวิร์กช็อปในต่างประเทศ ซึ่งมันคือการลงทุนกับชีวิตแล้วก็ร่างกายเรา สุดท้ายนะคะ ความป่วยมันก็นำพาทำให้กลายเป็นการลงทุนในอาชีพใหม่ที่เกิดขึ้น โดยที่เราไม่รู้ตัวอย่างที่บอกว่าจักรวาลเนี้ยมันจะจัดสรรแล้วก็นำพาเราให้ลงล็อกในชีวิตของเราเองว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร สงสัยมันจะเป็นแนวเทือกๆนั้นตามที่อาจารย์ของดิฉันท่านหนึ่งที่สอนปรัชญาเรื่องชีวิตเคยพูดหัวข้อนี้เอาไว้ และการลงทุนในชีวิตสุขภาพและร่างกายของตัวเองตอนนั้นเนี่ยมันยังได้เดินทางไปในต่างประเทศเหมือนเดิม เพราะว่าดิฉันตัดสินใจเปลี่ยนงานที่ต้องเดินทางต่างประเทศเยอะๆ กลับมาอยู่ในเมืองไทยแล้วก็เดินทางไปเพื่อเข้ารับการบำบัดเยียวยาและก็เรียนรู้เรื่องศาสตร์ของ POV โดยเฉพาะ ก็ยังถือว่าได้ทำในสิ่งที่รักคือการเดินทางในต่างประเทศอยู่เหมือนเดิมนะคะทั้งนี้นะคะดิฉันไม่ได้บอกนะคะว่าการเยียวยาของ POV เนี่ยมีไว้เพื่อรักษาโรคแต่ปัญหาอาการของดิฉัน ที่ หมอเรียกมันว่าโรคโรคหนึ่งชื่อ Panic Disorder เนี่ยมันมีหลายๆอย่างนะคะที่ ศึกษาลงไปลึกๆแล้วเนี่ยมันไปตรงกับแก่นหรือองค์ความรู้ของศาสตร์ POV ในเรื่องของชีวิตจิตใจความสัมพันธ์รูปแบบครอบครัวปัญหาชีวิตเพราะทางการแพทย์เนี่ยจริงๆแล้วของดิฉันเองเนี่ยไม่ได้ถูกระบุอาการป่วยทางกายแต่อย่างใดนะคะ รวมๆเนี่ยดิฉันเรียกว่ามันเป็นการสะสมของความลบความมืดความดำในใจในสถานการณ์ของชีวิตมากกว่านะคะจะเรียกง่ายๆว่าใจป่วยสะสมก็ได้ จนความป่วยสะสมนั้นเนี่ยมันแสดงออกทางกายในที่สุดดังนั้นนะคะสิ่งที่อยากจะบอกคนที่กำลังป่วยไม่ว่าคุณจะป่วยเป็นอะไรก็ตามนะคะที่อาจจะมีใครมาบอกคุณว่าคุณจะต้องทานยาตลอดชีวิตนะ ไม่ว่ามันจะจริงหรือไม่นั้นให้เราเองนะคะจริงจังตั้งมั่นกับการรักษาร่างกายนี้ให้ดีที่สุดตราบเท่าที่เรายังได้ใช้มันแล้วก็ยังมีลมหายใจอยู่ตั้งใจรักษาตัวเองนะคะ จริงใจกับร่างกายของตัวเองก่อนอื่นให้เข้าใจว่าโรคภัยทางกายทางใจมันเกิดจากการสะสมของอารมณ์ลบเรื่องราวลบสถานการณ์ลบในชีวิตที่เราจะต้องคลี่คลายกำจัด คลีนมันออกมา ดังนั้นถ้าโรคของคุณจะต้องใช้ยาก็จงใช้นะคะ แต่อย่าทิ้งการบำบัดเยียวยารักษาใจคลี่คลายเทของเสียสะสมทิ้งร่วมด้วย มีความหวังอย่าดับความหวังของตัวเองกับคำว่าต้องกินยาตลอดชีวิตนะคะ เพราะดิฉันพิสูจน์มาแล้วว่ามันไม่จริงเสมอไป เสียงของร่างกายเราเราเท่านั้นที่ได้ยิน ขอส่งกำลังใจให้กับทุกท่านที่กำลังป่วย และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แบ่งปันเพื่อสาธารณะ และพบกันคลิปหน้ากับดิฉันดร.สนันพิมพ์ คล้ายจินดาวริศสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ